สวัสดีครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จะพามาชมในส่วนของ อาอาหารว่างสำหรับ หมูขุนนะครับ ก็ที่ฟาร์มนะครับ ก็จะให้อาหารว่างที่เป็นในส่วนของผักไชยานะครับ ซึ่งเป็นผักที่มีประโยชน์มากนะครับ ทั้งในส่วนของเป็นผักกินเล่น นะครับ เวลาเคี้ยวเวลา ให้เขาได้ได้เคี้ยวเล่นนะครับในยามว่าง แล้วก็ช่วยรักษาโรคต่างๆนะครับทำให้สุขภาพหมูแข็งแรงนะครับ ก็ในส่วนของผักไชยาก็ มีประโยชน์มากพอสมควรนะครับ ก็ยังไงก็ลองเข้าไปหาข้อมูลใน Google กันดูนะครับ ก็ในส่วนของฟาร์มก็ให้กิน สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณสักสองวัน นะครับ เพราะว่า เราใช้เวลา วันเสาร์วันอาทิตย์ที่เรา หยุดจากงานประจำนะครับ ได้ได้มา ในส่วนของ เก็บแล้วมาให้หมูกินนะครับ ยังไงก็ทดลองดูนะครับ แล้วก็เอาผลที่ได้มาแบ่งปันกันนะครับ สวัสดีครับ